วันนี้นะครับพอดีเนี่ยจะเราขายเฮียสายขายแซนด์วิชแบบนี้มาสักพักแล้ว นะครับพอดี มีกล่อง มีกล่องตัวนี้อยู่นะครับก็เลยได้มานะครับฟรีตั้งแต่ร้านเก่า ก็เลยลองมาเทสดูว่าเอาตัวเนี้ยนะครับมาวางดูตรงนี้ มันก็สามารถวางได้ถูกปะแล้วตรงนี้เราก็ทำป้ายใหม่ก็ได้เป็นแซนด์วิชราคานู้นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็ตั้งเชลฟ์ให้มันสูงขึ้น นะครับ ไอ้ฝาตรงเนี้ยนะครับมัน ยิงไอ้ตัวนี้ไว้ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันเรียกว่ารีเวทหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่ให้ติดไมค์แป๊บหนึ่ง ไอ้ตัวนี้มันน่าจะเรียกว่ารีเวทเนาะการจะเอาตัวตัวนี้ออกอะนะครับ ถ้าถ้าถ้าเฮียเรียกผิดเนี่ยไงก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะจำไม่ได้นานแหละมันจะเป็นตัวตะปูนะครับแล้วก็พร้อมตัวนี้เอาไว้กดปุ๊บมันก็จะล็อก ปัญหาเวลาเอาออกเนี้ยถ้าเรามีสว่าน ตัวนี้อยู่นะครับสว่านมือเนี่ยที่เฮียเคยรีวิวไปเนี่ยเรามีติดบ้านไว้นะครับในตัวของเซตของมันเนี่ยเห็นปะ ว่าเซตของมันเนี่ยมันก็จะมีตัวของ ดอกสว่านที่เอาไว้เจาะปูนเจาะเจาะไม้ นะครับเราก็ทำการ เอาตัวใหญ่หน่อยละกันนะครับพอพอเราสว่านเจาะเข้าไปปุ๊บเนี่ยไอตัวที่มันเป็นอลูมิเนียมตัวเนี้ยนะครับ มันจะหลุดออกมา